เช้าวันเสาร์ครับ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช้าวันเสาร์ครับ ยามเช้า ขณะนี้อุณหภูมิ 22 องศานะครับ เย็นสบายมากนะครับ เย็นสบาย ก็เหมือนเดิมครับ จิบกาแฟ จิบกาแฟชมต้นไม้ เดินออกกำลังกาย ดูทุเรียนที่เราปลูกไว้ ต้นไม้ต้นไร่ของเรา มีความสุขครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้กำลังลุ้นแหงนคอจนเมื่อยคอก็ยังไม่มีดอกให้เห็น มีอยู่ช่อเดียวนะครับ ที่เคยดูให้ดูไว้นะครับ ตอนนี้จะเป็นมะเขือพวงเล็กแล้วครับ ช่อเดียวครับ มันจะติดไหม ที่เสียบข้างไว้ก็ ติดสามยอดสามสายพันธุ์ครับ นกหยิบสายน้ำผึ้งเม็ดนายปาง นอกนั้นเสียบใหม่ครับ เพราะของเดิมไม่ติด บรรยากาศยามเช้าครับ เย็นสบายครับ22 องศา ต้นนี้แหละครับที่มีดอก มีดอกอยู่ช่อเดียวอยู่กลุ่มเดียว นอกนั้นก็ทำท่าจะฟอร์มตาดอกแล้วก็เจอฝนก็ฝ่อไปเป็นแขนงไป เอาใจยากนะครับทุเรียน โดยเฉพาะเราปลูกแบบไม่ได้ใส่สารนะครับ ไม่ได้เร่งสารไม่อะไร ธรรมชาติ พี่ก็กินไม่ทันนะครับ ดูสัญญาณนะถ้ามะปรางหวานมีดอกเมื่อไหร่ก็ มันก็จะมีดอกพร้อมๆกับทุเรียนนะครับ อันนี้มะปรางหวานยังนิ่งอยู่ ส่วนมะยงชิดก็เป็นยอดอ่อน นิ่งครับตัวนี้ เมื่อวานอัดน้ำต้นนู้นครับ หมอนทอง ทดลอง ทองลินจงครับ ทองลินจง4 ปี 4 เดือน สูง4 เมตร 5 เมตรนะครับ ทองลินจง กิ่งก้านสาขาค่อนข้างเล็กนะครับ หมอนทองก็อายุเท่ากันกับทองลินจงครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แสงมาแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง 22 องศาอยู่นะครับ เย็นสบายนะครับ แสงอาทิตย์โผล่มาแล้วครับ ทางด้านทิศตะวันออกตรงเลยครับ ปกติจะเยื้องไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือหน่อยหนึ่ง วันนี้ออกทิศตะวันออกตรงเป๊ะเลยนะครับ กระดุมครับกระดุม เริ่มจะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ2 ปีนะครับต้นนี้โทรมครับชรากินโดนแล้ง หมอนทองทนนนิ่งทุกต้นยังนิ่งสงบอยู่นะครับ อากาศเย็นนะครับยังไม่มีลมครับเดี๋ยวสายๆลมแรง ลมแค่ฉิวๆมาเฉยๆนะครับ ลมนิดๆนะครับแต่ลมหนาวนะครับแต่ถ้าจะแรงสายๆนะครับประมาณ8 โมง 9 โมงก็จะเริ่มแรงลมเริ่มแรง <coughs> บรรยากาศก็น่าเดินนะครับตัดหญ้าแล้ว ไม่เจอฝนก็โตช้าหน่อยครับไงจ้าต้นพระเอกของสวน รับแสงแดด รับลมมีดอกให้เห็นนะจ๊ะต้นนี้ใบเยอะกว่าทุกปีครับ ไม่ตัดแขนงออกครับ ปีที่แล้วใบน้อยครับเจอลมเล่นงานซะลมแรงมันก็ทำให้ใบแห้งเร็วนะครับ ถ้าน้ำไม่ถึงนี่ใบร่วงหมด ละมุดก็เป็นลูกแล้วครับ ปลูกไม่กี่เดือน กระสวยมาเล จันทบุรี2 หมอนทอง มูซังคิงก็ ตอนนี้5 ปีกว่าแล้วครับ ยังนิ่งอยู่ครับ เย็นสบายครับอากาศ พระอาทิตย์ ดอกแปลกตาดีนะครับ ห้อย ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะครับ ดอกข้าวโพด นี่ตัวแสบสองตัว มาดูอัปเดตฟักทอง ฟักทอง ซื้อมาหนึ่งซองนะครับ หนึ่งซอง มีติดแค่ต้นเดียวเนี่ยแหละครับ ติดแค่หลุมเดียว ดอกตัวผู้ก็บานแล้ว ดอกตัวเมียยังไม่เห็นเลย นวลทองจันทร์ครับ นวลจันทร์ก็สวยงามมาก นวลทองจันทร์ สวยงามมายิ่งนัก โอเคครับ คลิปนี้ พาชมบรรยากาศยามเช้า 22 องศานะครับ พระอาทิตย์เริ่มขึ้น จิบกาแฟ เพลินๆครับ ความสุขครับของคนปลูกต้นไม้ต้นไร่นะครับ ดูการเจริญเติบโต เดินออกกำลังกายยามเช้า คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ